อันนี้เขาเขาจับมือกันแต่เรางัดข้อกัน
ห้องนี้โรแมนติกกว่าห้องนู้นนะ
ชิมข้าวปูงาพร้อมกับจิบชา
เป็นกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
แมว
แมวมงมีไหมคะ
มงมี
มงมีเนาะ เราจะมาดูว่าจะกินได้ไหม
ทำเสียงน่ารักหน่อย
ไป
เลี้ยวซ้ายไปอีก เก้าสิบห้า กิโลเมตร
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปป้าย มาลุ้นกันครับว่าเราจะเมาโค้งกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ดื่มกาแฟยามเช้าครับ
จุดสูงสุดแดนสยามนะคะ เอาไว้ทัน
ขึ้นโค้งต่อครับเรา โค้งต่อครับ
ระยะเกาะ
ระยะเกาะ
โค้งตรงนี้จะชัน
มีการจิกจิกหมอนกันมุ่งจิกเบาะกันมั่วซั่วหมดแล้วก็ตอนนี้ ซ้ายทีขวาทีครับ
รู้สึกหิวเดี๋ยวเราก็ไปนั่งห้อยขากาแฟอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย มีมีอยู่เหรอ
มอง มอง
กาแฟห้อยหัว
ก็มาอยู่กันที่
Coffee in Love
Coffee in Love นะปายนะคะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทิวทัศน์เป็นไงครับไปชมด้วยกันครับ
ค่ะป้า โอ้ บ้านสวยจังเลย สวยจังเลย
แล้วเราก็มาถึงตัวเมืองปายแล้วครับผม
นี่ก็น่าจะเข้าไปตลาดนะเดี๋ยวเราไปตรงนี้
เอานี่มาเจอพระเฉยเลย
วัดพระขาว
นี่ไงนี่ไงแอร์รูมห้าร้อยนี่
งูหรือบ้านหลังคากินหลังคา อะไรอ่ะ บ้านมันหลังคาลง
ครับตอนนี้เรามาถึงปายกำลังเข้าที่พักครับ ชื่อว่าอะไรนะ
Heart of Pai
หรือว่า เห็นด้าน
หัวใจของปาย
อ่าแต่
อยู่ใจกลางเมืองปายค่ะ
ข้างด้านหน้าเป็นรูปลักษณ์แปลกๆครับ บ้านกับหัว
บ้านกับหัว
<laughs> เดี๋ยวให้ชมกันครับเดี๋ยวเข้าที่พักอะไรเสร็จสับก่อน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ The Heart of Pai นะคะ เป็น ห้องพักนะคะโอ้เหนื่อยกันเลยทีเดียวคนขับขาลากเลย เป็นเตียงคู่นะคะ
สวยเออ
อืม มีแอร์นะคะทุกคน นี่โต๊ะเครื่องแป้ง ทีวีค่ะ มีชั้นวาง ของแขวนเสื้อผ้าห้องน้ำเป็นชักโครกดีนะคะห้องกว้าง ฝักบัวน้ำอุ่น ถือว่าโอเคค่ะราคาห้าร้อยบาทต่อคืน เดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งของ ของคุณน้าเป็นเตียงเดี่ยวนะคะเตียง queen size ป่ะ นี่ อุ้ยห้องนี้โรแมนติกกว่าห้องนู้นนะ อ๋อห้องนี้โรแมนติกกว่า
ใช่
นี่คล้ายๆกันนะคะมี
มันแยกแค่ห้อง
ดูกระจกทีวีชั้นวางของชักโครกน้ำอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ชื่อโรงแรม
The Heart of Pai นะคะ ห้าร้อยบาทต่อคืนค่ะ นี่ ดู ลักษณะเป็นแบบ สองชั้นนะคะ ห้องคู่ ประมาณนี้ค่ะมีจอดรถด้านข้างได้ นี่นะคะ ด้านหน้าของ รีสอร์ท The Heart of Pai นะคะ ขณะนี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะ เราก็ อาบน้ำแต่งตัวออกมาเดินเล่น นี่สัญลักษณ์คือบ้านกับผัว จากรีสอร์ทนะคะ ไปถึงถนนคนเดินเมืองปายนะคะ ใช้ระยะทางเดิน หกร้อย โดยประมาณนะคะ หกร้อย เมตรนะคะ ชอบร้านนี้ตรงที่เขาเป็นชาแท้ไงเนี่ย เป็นใบ อ่า ชากุหลาบ
มันต้องลองครับยังไง
อัญชัน ใบชาแท้ๆเลยค่ะ ชามะลิเนี่ย พี่เจี๊ยบออเดอร์อะไรนะคะ
งา
ชาลาเวนเดอร์
ชาลาเวนเดอร์ค่ะ ของหนูขอชาเขียวญี่ปุ่นเย็น
อันกามินะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้านอันกา
อาจจะมี food and drink อ่า
โอ้ยชาหอมมาก
รสชาติหอมเนาะ
ร้านใหม่ค่ะ
ครับผม อ่า อ่าฮะอ่า ครับทดลองครับ <laughs> ครับ
อันนี้เป็นใบชา
อ๋อ
น้ำแข็งหมดแล้วอ่ะ ขายดีอ่ะ
อืมดูขายดีมาก อืม
อืมหอมค่ะ
หอมเนาะ
หอมใบชามากเลย
อ่าอ่าเนี่ยครับถ้าใครมาปายนะ อ่ามาลองเลยครับ
เนี่ยร้าน
ร้านนี้ครับ
ชื่อร้านชื่อร้าน
อ่า โน่นโน่น
อันกามิ
อันกามิ Food and Drink
แอนด์ดริงนะคะ
อ่าอ่า
<laughs> หอมมาก
อ่านี่นี่บรรยากาศภายในร้านครับโอ้สวยงามสวยงาม ครับผม
หอมนะคะทุกคนชาเขียว
นี่ครับอ่าเมนูอาหารญี่ปุ่นก็มีครับผมข้าวหน้าเนื้อสับญี่ปุ่นข้าวไก่เกาหลี
ก็ ข้าวไก่เกาหลี
มันโถงาดำแกงกะหรี่ราเมงกะหรี่ไก่อ้อ
นะคะเป็นฮาลาลด้วย
อ่าฮาลานครับผมอ่าครับมาเมืองปายต้องมาลองครับผม
ใช่ไหมคะ ฮาลาลด้วย ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี้ข้าวปลุกงาดำนะคะ ที่เราไปกินที่แม่กำปองมา หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ดูน่ากินกว่านะคะ
เขาย่างค่ะ
อ๋อ ย่างก่อน
อ่าเป็นข้าวเหนียวดำอ่ะเนาะ
อ๋อข้าวเหนียวดำ
งาดำป้าอาซูยี่สิบบาท
อืม นี่
บรรยากาศครับบรรยากาศชิมข้าวปูงาพร้อมกับจิบชา หอมหอม
ปลาย Angel Dreamcatcher นะคะ มี Dreamcatcher อย่างเดียวอะ เป็นแนวโบฮีเมียนนะคะ อันใหญ่ นี่ไง สีรุ้ง
อืม สวยงาม
มีดวงตาปีศาจด้วยเนี่ยค่ะ
ไหน
ดวงตาปีศาจก็คือขับไล่
อ่ารีวิว อ๋อ
สิ่งที่ไม่ดีนะคะ
สิ่งชั่วร้ายออกไป
อ่าใช่ สีดำอะไม่ใช่เถาวัลย์ เนี่ยหนึ่งร้อยบาทเองราคาถูกมากเลยค่ะ
อืม
อืม นะคะ เป็นชุดเดรสยาว แปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ อ่า ถ้าเชียงใหม่มาปายจะอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบสองโค้ง
ใช่ค่ะ
พันกว่าโค้งอะคะ
ค่าพันหัวโค้งก็คือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนค่ะพันแปดร้อยหกสิบ
อ่าใช่ใช่ โอเค ได้แล้ว เอาไปติดแม่หน่วยนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้ามาจากเชียงใหม่จะแค่เจ็ดร้อยหกสิบสองโค้ง
อ้าวไหนไหนบอกว่าพันหกร้อย
พัน
แปดร้อยหกสิบสี่ต้องเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน
อ่า
รวมตัวเมือง
อ๋อเป็นทางนู้นใช่ไหม
ไปอีกร้อยกว่าโลอะ
หมายถึงว่าวนลงมานี่หรือเปล่า
อืม
ไม่ตรงไปเลย
ไปทาง
แม่ฮ่องสอน
อืม
ตรง
เราแค่เจ็ดร้อย
เราครึ่ง
<laughs> ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูล
ว่าไม่อ้วก
ค่ะ คนที่เราต้องการจะส่งแล้วก็ส่งที่นี่ได้เลยนะคะ ไปรษณีย์ก็จะมารับไปให้นะคะ น่ารักมากเลย
มี story เลยนะ อันนี้เขาเขาจับมือกันแต่เรางัดข้อกันถ่าย
เหรอ I love ปายนะครับ มุมถ่ายรูปค่ะ รถตู้สีชมพู ไป
เป็นงานกะเหรี่ยงอะค่ะ
งานกะเหรี่ยงอ๋อนี่ของกะเหรี่ยงเหรอ
เออเป็นงานของคนน่านแล้วก็ลำพูนค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงานของอินเดียกับเนปาลแต่แปด
อ๋อ เป็นงาน handmade
แต่ ค่ะแต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นงานของบ้านห้วยต้มแล้วก็มีที่น่าน
อ๋อ น่าน ฝั่งนี้จะเป็นน่านนะคะ เป็นเครื่องเงิน
งานแท้ค่ะ
นะคะ นี่เป็นงานเครื่องเงินแท้นะคะ ของบ้านเราเองนะคะน่าน มีของอินเดียบ้างประปรายนะคะ แต่สวยมาก ก็จะเป็นโซนที่แบบเป็นมุมนั่งดื่ม นั่งชิลนะคะ
ปายเมืองน่าอยู่
เมืองน่าอยู่
ได้มาได้มาสัมผัสแล้วเมือง
มาสัมผัสแล้วคือ
เล็ก
น่ามาทำธุรกิจเล็กๆอยู่นะคะ แต่เฉพาะหน้าฝนนี้นะคะ เท่าที่เรารู้จักอ่า คนที่ขายของอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะบอกว่าหน้าฝนเนี้ยชาวต่างชาติมากันเยอะมาก แต่พอเข้าหน้าหนาวก็คือต่างชาติก็จะน้อยลง แต่คนไทยเยอะนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่พักกันแล้วนะคะ The Heart of Pai ค่ะ แล้วก็จะ เช็คเอาท์จากรีสอร์ทนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะคะ
แฝดพี่แฝดน้อง
เปิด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 เด้ลูกค้าเข้าร้าน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ โดยมีคุณหนิงนะคะ คอยเป็น costume ให้เราเป็นเจ้าของร้านนะคะ มีชื่อร้านไหมคะ ไม่มีแต่ว่าอยู่ตรงสะพานประวัติศาสตร์เนาะขายทุกวันไหมคะ ทุกวันก็เสื้อผ้าเป็นแนวชนเผ่ามีเป็นเป็นชาวอะไรนะคะ
เป็นกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
แม้ว
แม้วม้งมีไหมคะ
ม้งมี
ม้งมีเนาะก็บรรยากาศตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหนิง
ค่ะ
ตอนที่ดูตอนที่ดูในคลิปรีวิวหลายๆคลิป นึกว่าตรงนี้เป็นแบบทาง รถไฟ คล้ายๆทางรถไฟ ใช่ ค่ะเบื้องหลังการถ่ายภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมลูก จะมาแล้วไปไหนล่ะ
<laughs>
เหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตกแล้ว โป่งน้ำร้อนท่าปายอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เปิด หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นี่มีคนกำลังจะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแล้วนะคะ โดยใช้น้ำร้อน จากโป่งน้ำร้อนนะคะ
เรา
เราจะมาดูว่าจะกินได้ไหม
Uh-oh.
สไตล์คนดงคนดอยค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ เคยเดินป่าหลงป่ามาแล้ว กินข้าวลิงก็กินมาแล้ว
รับจำ
<laughs> เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้กินไหม
โอ้โหร้อนจริงๆ
ลวกมือเลยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ลวกแต่ว่าจับข้างนอกข้างในไม่ได้จับ
พี่ ร้อนเลย นี่ก็ควันขึ้นอยู่นะ ขอข้อมูลชื่ออะไรนะคะ ชื่อก้อย คุณก้อยบอกว่าการมารับไอจากโป่งน้ำร้อนแบบนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ภูมิแพ้ค่ะ
หายจากการเป็นไข้เลือดออก
อ๋อ แล้วก็คือเหมือนมาบำบัด อ๋อ บำบัด อืม ใช่ใช่มันเป็นภูมิแพ้ผลข้างเคียงอย่างหนึ่งเนาะ อย่างคนที่บ้านเราก็เป็นภูมิแพ้ใช่ไหม มารับไอร้อนจากตรงนี้เป็นน้ำร้อนจากธรรมชาตินะคะ อืม กินแบบนี้ด้วย ต้องกินไข่ต้มแบบนี้ด้วย จริงๆมันก็เหมือนได้น้ำแร่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ
เขาเขาในรีวิวเขาบอก
ต้มทั้งแผงเลย แต่แผงเขาก็ทนร้อนดีนะ
สิบห้านาที ที่แปดสิบองศา
อืม อยู่นะคะ แปดสิบองศา เนี่ยเดือดเลยเนี่ย
กินเพื่อบำรุงร่างกายเนาะ
นุ่ม
กินได้กินได้ เหมือนน้ำแร่นะคะ กินได้เขาบอกว่าน้ำมันฆ่าเชื้อแล้ว กินได้กินกาแฟได้ด้วย
มาแล้วโอ้ร้อนไม่ข้างบนมันจะร้อนมากว่านี่
อ่า อู้อู้อู้
ร้อน
ร้อนนะคะ นี่
ผมเข้าห้องน้ำ
มีมีปรุงรสให้ด้วย ร้อนจริงค่ะ ร้อนจริง ร้อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่มีมีมี
อันนี้คือเอาไปกินที่บ้านปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ นี่
ปรุงรสปรุงรส
ได้ความรู้ไปอีก
หนึ่งนิดหนึ่งนิด
หนึ่งเดือดหนึ่งเดือด ไหน
อืม
นี่
เยิ้ม
เป็นเหมือนไข่ลวกนะคะ
ใครเลือกวะ
เหมือนไข่
อะไร
ไข่ไก่กระดูกดำนะคะ ของที่นี่
เป็นไก่พันธุ์ที่คนจีนเขาชอบ
ฮะ
เป็นอาหารบำรุง ไก่ กระดูกดำ
มันจะเป็น
พันธุ์นี้หาหายากนะ
ไข่ลวกนะคะ
แถวบ้านเราพันธุ์นี้หาย
นะคะคน ไข่ต้มสดๆจาก โป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ
ผมร้อนท่าปลาย
สอรี่
อืม ไข่แดงก็ยังยังไม่เป็น แต่เขาบอกว่าไข่แดงสุกกว่านะคะ ไข่ขาวไม่สุก อืม
ไข่ออนเซ็นของแท้ค่ะ
อืม เข้ม ไม่ต้องปรุงรสเลยอ่ะ อืม ถูกต้องเลย
เรียบร้อยหมดแล้วครับ โอเค
นี่ก็ขอบคุณคุณก้อยและคุณแม่นะคะ ที่ให้อาหารมื้อ
ขอบคุณครับ
ที่เป็นประโยชน์กับเราในมื้อนี้ค่ะ
ครับผมครับ
นี่ วิวโค้งสามเจ็ดห้านะคะ ด่านแม่ยะ ค่ะทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของทริปปายนะคะ มีอะไรฝากไหมคะ
ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆแต่น่าท่องเที่ยวมากครับน่าสนใจมากครับลองมาดูกันครับมาเที่ยวสัมผัส
ค่ะ โอเค
อากาศหนาวครับที่ถึงนี้ก็ลองมาดูได้เลยครับผม
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง i.nam.style นะคะคนสวนหนีเที่ยว
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้คนสวนหนีเที่ยวลานะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่พวกเราบาย
มาเป็นคนสวนนอกพื้นที่ อย่างแช่
ไอ้ยางหายไปสงสัยอยู่ใน